เป็นจั่งใดเนาะอาการหลังจากที่มีโซ่ล็อกรถเลย
นอนหลับละ
หลับบ่
โดย
ได้ไปแล้วบ่อันกรีดยางนะ
ไป
มื้อเช้านี่ไปอยู่เนาะ
โดย
คิดว่าบ่ได้ไป อ๋อเห็นในคลิปบ่าวตูนพี่น้องเพิ่นล็อกใส่กระต๊อบน้อยเพิ่นเลยเนาะ เอากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขูสู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาว Studio คือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเฮาก็อยู่ที่เฮือนชาลานแป้นน้องเอ็ดคือเก่าพี่น้องเนาะมาบัดนี้พี่น้อง ทาง อ้ายๆเนาะอ้ายสร้าง เพิ่นแปลงเรียบร้อยแล้วเด้อตีนเสาพี่น้องเนาะเที่ยงแล้วบัดนี้ตรงเรียบร้อยเนาะ FC คือสิ คักแน่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้งามแล้วเนาะ เบิดทุกต้นเลยแหละพี่น้องซื้อบ่แล้วเนาะ โอ้คักแล้วบัดนี้ โอ้เพิ่นแบ่งงานกันคักเลยนี่ ทางไอ้เกิดก็อยู่พี่ เฮ็ดควนกุ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าว โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สบายดีอ้าย โอ้แบ่งงานกันเนาะมาเฮ็ดพี่สองคน โอ้ ไวขนาด คือ บ่ได้มาตอนเช้ามาตอนแลงเพิ่น ก่อสิแล้วแหละอ๋อ
สบายดี
สบายดีน้อง
โดย
อ่ะ เบิ่งถามน้องเอ็ดก่อนมื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะอาการหลังจากที่มีโซ่ล็อกรถเลย
นอนหลับละ
หลับบ่
โดย
ได้ไปแล้วบ่อันกรีดยางนะ
ไป
มื้อเช้านี่ไปอยู่เนาะ
โดย
คิดว่าบ่ได้ไป อ๋อเห็นในคลิปบ่าวตูนพี่น้องเพิ่นล็อก ใส่กระต๊อบน้อยเพิ่นเลยเนาะ แล้วก็เอาผ้าคลุมเมียน
โดย
บ่ว่าสินอนบ่ฮู้เมื่อเนาะคนเฮ็ดกอกๆแกกๆสิบ่ฮู้เมื่อเนี่ยบ่เป็นไปบ่ได้แล้วน้องเอ็ดเนาะ
โดย
เกิดก็ตั้งแต่เช้าผมบ่อันนี้นะ อ๋อพี่น้อง จวดเลยนี่เนาะ
แบ่งทีมงาน
สร้างจวดเลยเนาะเอ็ดเนาะ
โดย
สิได้ใช้เลย กะว่าจักมื้อนี่สิได้ใช้เนี่ยอ้าย
อ๋อมื้ออื่นเราก็เมื่อละมื้ออื่น
ฮะ
มื้ออื่นเราก็เมื่อบ้าน วันอาทิตย์เด้
อ๋อพักผ่อนโอเคโอเค
โดย
เมื่อพักผ่อนคือว่าแล้วเจ้ามาหลายมื้อแล้วเนาะ กินฮอดเมียบ่อ้าย
เราเปิดเพลงเมื่อกี้นี่
ฮะ
เราเปิดเพลงเมื่อกี้นี่ว่ากินฮอดเมียแล้ว
แม่นเห็นเปิดเพลงเศร้าอยู่
แล้วว่ากินฮอดควายแบบมือแล้วว่า
ฮะ
แล้วว่ากินฮอดควายอยู่เฮือนควาย
ควาย
บางเทื่อกินฮอดเมียแล้วเราบ่กล้าบอกว่ากินฮอดควายนี่
อ้าวควายเราอันอาจสิลายโตเด้ยันปล่อยแล้วยันบ่เข้าคอกเด้
โอ้กินฮอดเมียไผจะกินฮอดควายยามัน
<laughs> กินฮอดเมียแหละไปสิบ่กินฮอดเนาะหลายมื้อมื้อเอิ้นข่อยก็คือกันได้
โดย
เมื่อคือกันได้ข่อยน่ะ
เมื่อ
แม่น
โดย
มื้อตอนเที่ยงเมื่อแล้ว
โดย
อีก2มื้อ3มื้อสิมาใหม่
โดย
พี่น้องเอ้ยมาวันนี้พอดีได้ใส่ห้องน้ำพอดีเลยพี่น้อง ก็คืองบเบิดแล้ว <laughs> งบเติมน้ำมันเบิดแล้ว
ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะ
หัวหน้าก็กลับบ่มื้อนี้
ไผ
ว่าเจ้ากลับบ่มื้อนี้
แม่นกลับคือกันกับเจ้าเลยเขาก็ได้ กินฮอดลูกกินฮอดเมียคือกันแหละหลายมื้อละ 7-8 มื้อละ
ได้
มาโอ้รอบนี้ก็ถือว่าหลายมื้อเติบเนาะพี่น้องรอบก่อนก็ประมาณ7มื้อ รอบนี้ประมาณ9มื้อ
ทีมงานเมื่อหมดบ่
บ่เมื่อแต่ข่อยบ่าวไล่บ่าวน้อยนี่แหละ
โดย
3คน
โดย
บัดซุมนั้นลงเมื่อข่อยขึ้นมาบัดนี้ อาจสิแบบ
โดย
สลับกันนะพี่น้องเอ้ย
โดย
ห้องน้ำเพิ่นเนาะคักๆพี่น้องไว้ห้องน้ำน้องแพนเป็นอะไรจะไปกินนี่แล้วหรอบ่
แล้วใกล้เขามุงสังกะสี
มุงสังกะสีอยู่ตอนนี้เนาะ
ประตูทางในประตูอเมียน
ของเจ้ากับข้างในคือกัน
บ่ของน้องแพนบ่ฮู้ละแต่ตัวนี้ทางใน
อันนี้อันนี้ก็ข้างใน ของเราก็ข้างในแล้วว่า
บ่ฮู้ละ
ข้างในหรือข้างนอกของน้องแพน
บ่ฮู้
อ้าวเพิ่นตั้งคือกันแล้วว่ากับของเจ้า ข้างในมันถึกแล้วพี่น้องเนาะพอดีว่าเวลาเราเปิดออกมามันก็ปึ๊บปิดเมียนปึ๊บโอเคเลยเนาะกินข้าวแล้ววะน้องเอ็ด
กินแล้ว ต้มผักต้มผักเอามาแต่เฮือนแม่เฒ่านะ
บ่ได้ไปเยี่ยมแม่เฒ่าบ่ไปบางเช้านี่เป็นแนวใดซะพอดีข่อยไปบางกี้นี่ว่าอันน่ะนอนอยู่ นอนตุ่มผ้าห่มอยู่
เราหนาว
หนาว
ได้
บ่สบายพร้อมแล้วเนาะ
ได้
คือว่าเพิ่นล้มเพิ่นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปแล้วก็เอาผักเราแล้วเยี่ยมเราก็เมื่อ
น้องแก๊สคิดว่าสิอยู่หลายมื้อเนาะ
ได้
บ่อยู่หลายมื้อแล้วก็ได้เนาะ
ได้ มีทีมงานคือนี่หยอกน้องว่าเมียเมื่อหลัง ก็เลยไปเอาเว้ย
แบบใดก็ว่าใหม่นะ
อันนั้นทางบ่าวญาว่าเมียเมื่อหลังแล้วว่าเมื่อวานนี่เราเห็นเด้เห็นโอ้ยชนะยัน FC ด่าว่าเมียเฮือนหลังอุ้ยไปเอาแล้ว
ไปหับเมียมาติไปหับตอนเช้าแล้วเนาะ
โดย โดย ประมาณเมื่อกี้นี่แหละ
แม่นบ่
โดย
เมื่อกี้นี่ยังข่อยก็อยู่ในเฮือนแม่เฒ่าเจ้าอยู่ยังบ่เห็นเจ้า
กำลังเมื่อนี่แหละ
เจ้าไปก่อนข่อย
โดยเห็นอยู่อันนั้น เบาไล่
บ่เห็นเมาไล่อยู่ในบ้านอะไรบ่
โดยเรานั่งในทางกับ
อ๋อบ่ ข่อยไปบ้านนั่น
โอ้คอยเมื่อนั้น
ข่อยไปบ้านดง
คอยเมื่อเจ้าจอดรถและรถอันนั้น รถเบาเชียงออกแล้วตอนคอยไปรถเบาเชียงยังบ่ออก
ข่อยไปกินข้าวอยู่บ้านดงซะบ่ได้เห็นกันกับเบาน้องเอ็ดเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย ตอนคอยไปคอยเห็นอันนั้นรถเบาเชียงกับเบาไล่ ไป ก็
งบมีมาแล้วบ่อันสังกะสีพ่อเจ้านี่ นึกว่าจังได
จักบ่
บ่ฮู้บ่ ต้องถามเบาเชียงบ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ฮู้
เฮือนน้องแล้วดนเนาะ
ว่าจังได ฮะ เป็นจังได
ว่าดนแล้วเฮือนน้องเนาะ
อ้าวนอนรอตีนมันเนาะ
อีกจะมือตีนมันมา
จากแล้วโอ้โห เฮือนพ่อสิได้ขึ้นอยู่แล้วบ่
ขึ้นแล้วเอายังนอนกระตุกน้อยๆนั่นแหละ
อ้าวเฮือนพ่อเจ้าปูแป้นน่ะเด้หาเทิงเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ปูบ่แม่นบ่เกิด ปูแป้นเนาะอยู่เทิงเนาะ
ปูแล้ว
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรียบร้อยแล้วปูแป้น
คักๆได้แป้นพ่อเจ้าเราเป็นไม้เก่าเด้เนาะอ้ายเนาะเป็นไม้เก่าทุกอย่างเลยมันลดบ่สุดยอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อ
เฮ็ดแนวใดมันก็แบบบ่เป็นหยังหั่นน่ะ มันตากหลายปีแหละ มีแต่ แก่นมันอย่างเดียวแหละพี่น้องเนาะ ต้นเสาต้นเสาก็ปั๊บบางเช้านี่เลยบ่ต้นเสาน่ะ
เมื่อวานนี่
แม่นบ่
ตอนแรกเมื่อวาน
ตอนข่อยเมื่อบ่ โอ้ยบ่ได้ฮู้เลยตกข่าวลีนี่ มาบัดนี้เสามันตรงกันเบิดแหละพี่น้องเนาะ ไปซะขึ้นไปเบิ่งอันน่ะก่อนจักบาทพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปเบิ่งอันทางไอ้สร้างๆเพิ่นปูแป้นอยู่เทิงพี่น้องเอ้ยเนาะมีบ่อนตอกหรือว่าหั่น มีบ่อนขึ้นอยู่เนาะเด้เนาะ <coughs> โอ้ ขึ้น เจ้าขึ้นไปเบิ่งแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งปะ
ไอ้ขึ้นก่อนมาจับไม้ให้
เจ้าหั่นแหละขึ้นก่อน บ่เจ้าขึ้นก่อนค่อย จะขึ้นตำลังเจ้า ไปขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยปอขึ้นมา ก็สูงอยู่ได้เนาะแนมเบิ่งใช้เบิ่ง
<laughs>
โอ้เติบหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าสูงอยู่ได้เนาะ
โดย
โอ้ งามพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือแบบ มันเป็น ไม้ ตากแดดไว้หลายปีแหละพี่น้องเนาะ
งามเนาะ
งามและไม้ตัวนี้นะ ใช้เวลาปูก็บ่โดนปานใดเนาะ
โอ้พอโดนมือนี้เอานะ
เบิดมื้อบ่
แม่นเลย
สบายดีได้เด้อ
เช้านี้
เร่งบ่นี่น่ะเร่งสิเมื่อบ้านนั่นนี่เนาะ
กินฮอดเมียแล้วว่ะ
เจ้าก็คิดฮอดเมียคือกันบ่
จักว่าวแล้ว
ไม่จักว่า
จักเนี่ย จักว่าคือกันแล้วเราอะ พี่น้องเอ้ยเนาะทางไอ้สร้าง ไผสิบ่คิดฮอดเมียเนาะคิดฮอดเบิดทุกคนนั่นแหละเนาะ คิดฮอดลูกจักหน่อยก็ตัวว่าคิดฮอดลูกเนาะพี่น้อง มีลูกมีหยังก็ได้เนาะ ทางนั้นเด้ มีครอบครัวแล้วบ่
มีแล้ว
มีคือกันมีลูกน้อยบ่
อ๋อยังก็ฮะก็เอา
เอ้ายังเรายังบ่มีบ่ อ๋อแสดงว่าเข้าใหม่ประมาณตัวนี่เนาะ โอ้คักแล้วนี่
เอาใน2 เดือน 3 เดือนนี้
อ๋อให้ก็ มีครอบครัว2 เดือน 3 เดือนนี่เนาะสู้น้องเอสบ่ได้ซะเนาะ
สู้เราบ่ได้
พ่อลูกหนึ่งแหละ โอ้เนาะพี่น้อง
จะดีฮะ กบล้าน
พี่น้องเอ้ยเนาะ ปูใช้เวลา เมื่อวานนี่ก็ปูบ่หรือว่าจังใด
บ่เช้านี้
หากระปูของเช้านี่ คือว่าแล้วบ่ได้แวะพี่น้องไปพุ่นเลยไปบ้านน้องไส้พุ่น
แต่มัน
ปูวังเช้านี่เลยเนาะก็ เบิ่งใช้เวลา ก็บ่โดนมันได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็น แป้นใหญ่แหละมันก็สิ ปูใช้เวลาก็ ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นแหละเนาะพี่น้อง เพื่อนน้องเอสนี่เอ้ยสิเป็นจังไดเด้เนาะ ว่าเฮือนเฮาคือนานแล้วแท้ว่ะ ยังบ่ขึ้นอยู่ว่ะ ใจเย็นๆเนาะ จังไดก็ได้ขึ้นอยู่แล้วเนาะเฮือน พี่น้องเอ้ยผู้ ยังอันนั้นอยู่
แบบนั้นแหละคลองแล้ว
ฮะ
คลองได้ขึ้นแล้วเป็นแบบนั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นแบบนั้นแหละคลองได้อยู่ได้
ก็แน่มันยังตะมันยังนอนอยู่เนาะ
มึงช่างหัว จักเลยได้เราว่าเอาเลยทำไมเนี่ย
แบบนั้นแหละคลองได้อยู่แล้วแบบนั้นแหละ
แบบใดน้องเอ็ด เนาะ คลองได้อยู่บ่ แบบนั้นนะคลองได้อยู่บ่อ้าย
อยู่ในได้เนาะยังตีนยังบ่ขึ้นเลย
มันยังบ่ได้ขึ้นเป็นโครงห่างมาเลยเนาะ
โดยว่าได้อยู่
เพื่อนตั้งแบบนี้ป้อยากได้พี่น้องคะแนนว่า อันยามลมยามหยังบางคนเพิ่นก็ย้านเนาะ
ย่านละ
มันบ่ไปง่ายปานนั้นติ
บ่ฮู้คือกัน
เนาะอ้าย
หลายหลักบ้านเฮาให้ก็ตึกหลายหลัก
แม่นบ่อ้าย
เดินมันจะไป
บ่เฮาถ้าเฮาเห็นแต่เก่านะไอ้ คือเฮือนพ่อน้องเอสนี่ คือแบบบ่ได้พังดินเลยพี่น้องตั้งเมียนแบบนั้นเลยนะ บ่เห็นว่าสิเป็นหยังเนาะ
แม่นละ
อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเฮือนต่ำมาเด้มันบ่ได้สูงแบบว่าสูงเกินไปพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คือกันนี่เฮือนพ่อน้องเอสนี่มันก็บ่ได้สูงแบบ อีหยังสูงแบบพูนสูงแฮงหั่นนะ จากหน้าดินขึ้นไปเทิงนี่จักเม็ดเนี่ยอ้าย
ได้ละถึงเม็ด8เม็ด9
เท่าไหร่ก็
เม็ด9เม็ด90อันนี้นะตารางนี่นะ
จะบ่จากอันเช้ามันเห็นไหมรวมล้น
โอ้ โหกระชูมเนี่ยว่ะละ5 เมตรนั่นแหละ
5 เมตรบ่
ฮอดพุ่น
อ๋อประมาณ25เนาะขึ้นมาหม่องนี้เนาะ
ราคาพุ่นเลย แม่น
ประมาณแล้วก็ขึ้นไปพุ่น มันก็ บบ เทื่อหน้าเทื่อในเนาะเฮาก็เกาะอิหยังหั่นน่ะเนาะให้มันยึดกันเนาะเฮือนครัวอิหยังก็ว่ากันไปหั่นน่ะ
นะ
มันก็สิยึดกันได้นะพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาขี้ดินมาถมเสามันเมียน สมมุติว่าเฮามีหยังมีเงินมีหยังหั่นน่ะ แต่ส่วนใหญ่มันก็บ่ค่อยไปดอกเนาะ
แม่น บ่ไป
แต่ว่า ผู้เฒ่าเพิ่นเจ้าสิคิดย้านเด้ สมมุติว่ามันสูงอะนะมันสูงแฮงว่าคิดย้านเวลาลมมาอยากลงไปอยู่ตารางหมดเลยหลายกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใส่เสาปูนนี่ยาน
เนาะตัดเสานี่ออกใส่เสาปูนเนาะ
แม่ละตัดนี่ใช้เสาปูน
เฮ็ดเป็นแบบสองชั้นแล้วก็ก่อเนาะ
แม่น
จะว่าคักบ่อ้าย
เดี๋ยวสักแล้วเอาเนาะ
เนาะ นอนอยู่ตาราง
ย่อนอนตารางนี่
นอนอยู่ตาราง แล้วก็ให้ลูกเต้านอนอยู่เทิงแบบนี้หั่นนะเนาะ
แม่น
ก่อเอาปูนเอาก็ได้มันก็สิแน่นหนากว่าเก่า
แม่น
หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่แบบเพื่อนสองชั้นเลย เนาะอยู่บ้านก็เป็นแบบนั้นนะอยู่บ้านเฮาก็คือแบบตัดไม้ออกแล้วก็เอาอันปุ๊บเสาปูนมาใส่แล้วก็ก่อ เจ้าเฮ็ดเฮือนแบบสองชั้นหั้นนะ แบบว่า คือบ่อยากขึ้นมาอยู่เทิงเฮือนหั้นนะว่าง่ายๆบ่อยากขึ้นมาอยู่เทิงตัวนี้แต่ว่าในความคิดเฮาน่ะเฮามักแบบนี้เฮาเวลาหน้าร้อนผูกเปนอนเนาะ มันคักพี่น้องเอ้ย ถ้าก่อดินแล้วมันก็ต้องแบบร้อนอยู่แล้ว เฮาก็ต้องได้ใส่แอร์คือเก่าหั้นนะ หน้าร้อนเนาะบ่ได้ออกฮอดเฮือนเฮาน่ะ เปิดแอร์นอนอย่างเดียว
มีแอร์เนาะ หาว่ามีแอร์สักวัน
เปิดพัดลม
เปิดพัดลม
โอ้ยพัดลมแห้งฮอน
เอา
มันอายร้อนดูดเข้าขนาดใด
เออไอฮอนเข้าไปแห้งฮอน
แม่น
แกลกเสือ
เป็นจังได๋เฮือนทางเฮือนช่างคือแบบนี้บ่คือเฮือนอันพ่อน้องเอสนี่บ่เฮือนเจ้า
เฮ้ยบ่คือนะธรรมดาธรรมดานี่แหละ
แบบใดซะอ้าย ธรรมดาทรงแบบนั้นบ่หรือว่าแบบใด
นั่นแหละ
อ๋อน้อยน้อยแบบนั้น หรือว่าใหญ่
ใหญ่หน่อยนึงนิดหน่อยนึง
<laughs> อ๋อระดับสร้างแหละเนาะก็ต้องใหญ่แล้วน้องเอสเนาะ
โดยเฮ็ดเองได้
เฮ็ดเองกับมือเป็นช่างแล้วโอ้มีไม้มีหยังก็
ใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่นะน้อย ทำ
สำใด สำลังนั่นบ่
แม่
โอ้ใช่ใช่เบิ่งซูมก่อนพี่น้องเอ้ยสำลังนั้นบ่อ้าย
แม่
อะไรบ่นั่นบัด อ๋อแบบนั้นเนาะส่ำนั้นเนาะ
แน่ว่ามีว่า <laughs> คันมี
เป็นช่างมาจักปีแล้วซะ
โอ้ยหัก 2 ปี 3 ปีนะ
โอ้เข้าไผทีมงานที่ว่าเฮ็ดหลายที่สุดอยู่ในทีมงานเจ้า
บ่มีไผมีแต่เฮานี่แหละเฮ็ด
ก่อนหมู่บ่เจ้านี่
นั่นแหละ
เอ้า แม่นบ่
เฮาเฮ็ดแต่โดนแล้วเฮ็ดแต่ว่า
แล้วก็ไปดึงกันเข้ามาแบบใด แบบว่า
คือเฮ็ดในหลาย
ดึงกันเข้ามาในกลุ่มนี่นะ
4-5 ปีแล้วคือเฮ็ดแต่ เฮ็ดเฮือน เขาไม่ช่วยมันดนถึง
แบบไม่เกิดอะไรหยังนี่ก็แบบว่ารู้จักกันอยู่แล้วแม่นบ่
นั่นแหละ
อ๋อแล้วก็เลยได้ดึงกันเข้ามาเฮ็ดนำกันเนาะ
นั่นแหละ
ก็ยอมรับพี่น้องเอ้ยทีมงานชุมลาวนี่คือแบบเฮ็ดงานไวพี่น้องเนาะแบบว่าทันใจหั้นนะ ขนาดเฮือนพ่อน้องเอ็ดนี่ก็ จักมื้อแล้วก็อ้ายตั้งแต่อัน
ยังบ่ฮอด
จุมเจ้ามากบ
อาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็ ฮอดบ่อาทิตย์หนึ่ง
สี่มือสี่มือ
อาทิตย์หนึ่งไปแต่วันจันทร์เลย
ฮะ แม่นบ่ตั้งแต่วันจันทร์บ่
แต่วันจันทร์ในลาวนะ
<laughs> กบนั้นกันบ่กบอาทิตย์
วันจะมื้อโอ้แม่นแหละมื้อวันจันทร์
เฮ็ดแท้เฮ็ดตัวนี้
จันทร์ไป9
ค่อยมา
โมงละมาเลย
แม่น วันจันทร์แหละก็วันอังคารเจ้าก็มากบตัวนี้แม่นบ่ เนาะมา
ทานก็ยัง
ยังกบตัวนั้นอยู่
ยังกบของเจ้าบ่
โดย
โอ้ ยังบ่ฮอดอาทิตย์ใดนี่เฮือนหลังนี้น่ะ
นี่สี่มือมือนี้
ไวเด้เอ็ดเอ้ย
โดย
ถือว่าไวเพราะว่าอุปกรณ์มีครบน่ะซุมลาวเฮ็ดไวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นสองมือ ตรงไหนบาดทางไหน
ขอแต่ว่ามีไม้มีหยังแล้วก็มี
ตรงมือมันย่อลงมือยัง
แนวเฮ็ดหั้นนะ ขนาดห้องน้ำแล้วมื้อนี้มันก็ เพราะว่า สมมุติว่าเพิ่นบ่ได้หยุดนี่มื้ออื่นนี่โอ๊ย
แล้วเลยห้องน้ำ
ขอยย้านนั่นแล้วขอยย้านได้เข้าใช้อยู่เขาว่า เนาะเอ็ดเนาะ
โดย
เขาใช้
ฮะ
ใช่
เอาทีมงานเวลาอันมันบ่มี <laughs> มันบ่มีนะก็คือน้องเอ็ดเว้านะ
มัน บ่พอแล้วเขาใช้
ฝั่งนั้นพุ่นแล้ว <laughs> ฝั่งป่าพุ่นนะพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มันก็บ่คักแหล้วเนาะ
อืม
เฮาก็ บ่ได้อันเข้าป่าแบบนี้ก็หลายปีแล้วพี่น้องเนาะ บ่แม่น 20กว่าปีแล้วบ่จัก
นั่นแหละ ให้สร้างมันเร่งมันก็ได้
โอ้ตะกี้ก็คือกันเลยเขตชุมเฮาน่ะมัน ก็คือกันกับหมู่บ้านชุมเจ้าเลยแหละ ยามฝนก็พุ่นแหละแล่นเข้าป่าพุ่นแหละ แต่ว่าคุมื้อนี้ก็คือเฮามีเฮือนมีหยังเฮาก็ก่อห้องน้ำติดโตเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สะดวกสบายกว่าเก่าบางคนน่ะ ห้องนอนกับห้องน้ำอยู่หม้องเดียวกัน
อืม
แฮ่งสบาย
สบาย
แม่น
คือเห็นนะแสนลงเข้าห้องน้ำเลย
บ่ได้เปียกนะ
แม่น
ไม่ได้เปียก
บ่ได้เปียก
ไม่ได้บอม
คือมี อันนี้คือการเล่นลงกั้งคันล่มแล้วก็เข้าห้องน้ำเลย
ห้องน้ำเลย
คือน้องเอสก็อยู่ใกล้ๆนะ ตะกี้ยังว่า สมมุติว่าเฮาบ่มีเนาะบ่มีเฮาก็ต้องแล่นเข้าป่าพุ่นเนาะ
โดย
เพื่อสิฮอดป่านี่ก็เปียกและยามฝนน่ะนะ
โดย
บ่จักยุงบ่จักหยังเลยติ
<laughs> เธอกบคนก็มีอยู่
เนาะ ฮะ <laughs> อยู่ก็บ่ได้ติ
โดยท่าก็มี
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะทางน้องเอสเนาะได้ห้องน้ำห้องในพี่น้องเนาะทีมงาน ไปถ่ายงานทางอื่นก็คิดเห็นนี่แหละห้องน้ำน้องเอสนี่ก็มา ได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ บ่ไกลปานใดเนาะ เขตแถวบ้านอิหยังอะไรน้อยหรือว่าบ้าน มันก็บ่ไกลดอกพี่น้องแล่นบ่พอฮอด20-30 นาทีดอกเนาะ
โดย
กันว่าปวดท้องอะนะ
โดยบ่ฮอดได้30
โอ้ตอนนั้นเนาะมาแรกๆกับเบาลีเพิ่นปวดท้องแล่นเข้าเชโปนพู้นโอ้โห อดได้จังได๋วะ มื้อเนาะเมื่อเบิดคุคนมื้อเนาะ
มา เดี๋ยวนี้แหละ
ฮะ
เมื่อเดียวนี้
สิเมื่อแล้วบ่นี่
แม่นแหละ
โอ้งานแล้วแหละเนาะ
3 โมงแม่นแหละ3 โมงแล้ว
โอ้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่สิกลับเมื่อแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ยเอา เนาะพุ่นแหละ วันจันทร์พุ่นแหละมาเฮ็ดใหม่เนาะ เฮากับ จักมื้อใดแล้วสิได้มาวันจันทร์อังคารพุธ ฟังเบิ่ง เช้าคิดฮอดลูกเมียก่อนจั่งสิมา เมื่อ อันนั้นก่อนเมื่อบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย ก็คือแน่นเนาะอ้ายเนาะบ่ ลองอันนั้นลองเบิ่งดูน้องเอ็ด
นี่ก็เช่า
ลองลองเขย่าเสาดู
โอ้โห
ว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ยมันก็แน่นอยู่
ตี
แน่นอยู่แน่นอยู่
จำได้จะแหง เอาโลด
เออ
ยังบ่ได้ใส่แอมตัวนี้ใส่มาแอมเนี่ยเอา
ใส่ไม้แอ้มนี่แฮ่งสิแน่นหนาเนาะก็คือแบบเพิ่นสิใส่ไม้แอ้มนี่มันก็สิเกาะกันคักเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะไม้พาเซล่า อิหยังก็ได้เด้อบ่หรือว่ายังบ่
บ่ฮู้
ยังบ่มีบ่ แต่ว่าอันพวกประตูอิหยังเบาเสียงเพิ่นซื้อมา
มีแล้ว
มีแล้วเรียบร้อย
เออ
เอา โอเคจ้ะเนาะเดี๋ยว ให้อ้ายช่างเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิลงนำกันบ่ อันนี้ตอกเฮ็ดหยังจ้ะตัวนี้น่ะ
ยกคิวตลอด
ใส่เสาเสาเสร็จ
เสาโซ่เนาะ โอเคโอเคไปพี่น้องเอ้ยลงไปลุ่มก่อนเนาะเบิ่งกะเวลาเฮาขึ้นมากันเนาะเอ็ดเนาะ
โดย
ถือว่าแบบ เติบหนึ่งอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
ให้น้องเอ็ดกระโดดลงนี่สิเป็นจังได๋นี่
โอ้ยย่าน
ฮะ
<laughs> ย่านใจจอยนี่
<laughs> ช่วงนี้คือว่าพร้อมลงกว่าเก่าเนาะ บ่ค่อยกินข้าวบ่นี่ฮะ เนาะ ลงก่อน ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขูสุคนเนาะ ยัง คือเก่าเพื่อนน้องเอ็ดเนาะยังรอ ตีนมันพี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง น้องเพิ่นก็โอ้ยยังบ่ได้เทสิมาบ่ได้ <laughs> ຢາກເຫັນຮູບຮ່າງແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາ ດຽວກໍໄດ້ແຫຼະ ໃຈເຢັນໆ ອົດໄວ້ ອົດໃຈລໍເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວກໍ ໂອ້ຍ ມັນຮອດມື້ມັນ ດຽວມັນກໍໄດ້ຄືເກົ່າແຫຼະເອັດເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງເອັດ ແລ້ວກໍໃຫ້ເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ມີຫຍັງຢາກຝາກບອກ FC ບໍ່? ໃກ້ຊິປີໃໝ່ແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ມີ.
ໂດຍ ອວຍພອນໄດ້.
<laughs> ປີໃໝ່ນີ້ບໍ່ຂໍຫຍັງຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ FC ທີ່ຕິດຕາມອາຈານລາວ ແລະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ຊົດຊ່ອຍນ້ອງຊຸມື້ນີ້ເດີ ສາທຸ.
ໂອ້ຍເນາະ ເອົາເດີ ປີໃໝ່ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວເດີເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ເດີນທາງໄປໃສມາໃສກໍຂໍໃຫ້ສະດວກສະບາຍເນາະເອັດເນາະ.
ໂດຍ.
ລ່ຳລວຍເງິນທອງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ ນ້ອງເອັດກັບເຮົາໄປແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC.
ສະບາຍດີ ໂດຍ ສະບາຍດີ FC.
ບາຍ.